มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวยคนเดียวไม่แบ่งใคร คุณสุชิน ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบหก ล้าน รอบนี้อยู่จังหวัดนี้อีกแล้วค่ะ บ่อยมาก ผลรางวัลนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ รางวัลเลขหน้า สาม ตัวมี สอง รางวัลนะคะ รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ สี่หนึ่งสอง และ สามสี่หก ส่วนรางวัลเลขท้าย สาม ตัวมี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ เจ็ดเจ็ดแปด และ เก้าหกหนึ่ง ค่ะ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวนะคะ มี หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาทค่ะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่งสี่ นะคะ และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของลอตเตอรี่พลัสนะคะ งวดนี้อยู่ที่ หกใบ สามสิบหก ล้านบาท ซึ่งผู้โชคดีก็คือคุณสุชินชาวจังหวัดสุรินทร์ ก่อนเปิดใจว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงหกใบเป็นเงิน สามสิบหก ล้าน พร้อมระบุเตรียมนำเงินรางวัลไปปลดหนี้ทั้งหมด โดยมีหนี้อยู่ สาม ล้าน และเตรียมนำไปใช้หนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสุชินด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ